สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุขคนเนาะ พอๆกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้องอยู่กับ โฮมสเตย์คือเก่าเนาะ มื้อนี้จักเป็นหยังพี่น้อง อีเอี้ยงบ่เว้าบ่จาเลย กับกุ้ยกับปลา
มันจะมีไม่สวดมนต์
กับกุ้ยกับปลา เอาเอาเริ่มเว้าเริ่มเว้าเริ่มกับกุ้ยกับปลา
กันหนาเด้อเขา
กับกุ้ยกับปลา
ขั้นเลย
เอียงน้อย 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 บ่เว้านำเลยพี่น้องมื้อนี้ บ่ฮู้เป็นหยังจะเกิดอิหยังขึ้นกับเพิ่น กับกุ้ยกับปลา กับกุ้ยกับปลา อยากเว้าอยู่แต่เว้าบ่ได้ จักเป็นหยัง หรือว่าบ่อยากเว้าบ่เอี้ยง เป็นหยัง กับก้อยกับปลา เออเริ่มเว้าแล้วน้อยหนึง ตะกี้เฮาถามหยังก็บ่อยากเว้าพี่น้อง บ่น่าเชื่อ หือหือ กับก้อยกับปลา ลองจับนี่ลองจับนี่ เป็นหยังคือบ่อยากเว้าเอียง มีไผเฮ็ดให้บ่อยากเว้า บ่เว้าเลยพี่น้องจะมันน้อยใจหยัง คือว่าข้าวน้ำก็กินอยู่ ไปผูกควายก็ไปนำไปโคยจุจี้ก็ไปกินจุจี้ บัดนี้เพราะว่างอนกันเลย
เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม
เกิดหยังขึ้นกับอีเอี้ยงอีกแล้วพี่น้อง เออเว้าได้น้อยหนึ่ง กับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับปลา เอียงน้อยเอียงน้อย จักสิฝึกแนวใดพี่น้องบ่ให้มันตอดคน อันนี้หาตอดแต่คน
ตัดศพมันออก
มันก็ตายเนาะเฮ้ย
แต่ก็ได้ได้ถึงขันมรณะมันเลย
โอ้ย มันก็กินข้าวกินน้ำบ่ได้แล้วตัดจบ แม่นอยู่ดอกคนดัดแขว อันนี้เนาะ
คนก็ยังตัดเขียว
กินข้าวบ่ไปกินข้าวบ่
บุตุ
เตรียมตัวจับเลขเด้อจับมันมานเด้อโอเคบ่อย่างโอเคโย
โอเค
โอเคหมอ
เอาตอนมือแมน
ไปไปตอดมือแม่
โอ้ยขอไปได้แมนแม่นกเด้อ
เนี่ย แน่เจ้าว่าเมื่อกี้ว่าตอดมือแม่
คือสิว่ากูก็ยังไม่รู้สุภาพยังไม่ <coughs> ว่าแม่ว่าอย่างเนาะอย่ามาเลี้ยวเบิ่งได้แต่บ่ได้มีเรื่อง <coughs> เอาเขากงท้องได้
นั่นไป
สวัสดีพี่น้อง
ไปป่าลุง
ปาดพากันเนาะ
ก็เรตีไปใช่ไหม
เจ้าก็ได้ตีขึ้นมาหัวกับ
บ้าบ่
นี่แหละเจ้าเด็กตีขึ้นมา
อยู่สามคนพี่น้องเอ้ยอยู่สามแม่ลูกสี่แม่ลูก
โอ้กระเด
สามพ่อลูกสี่แม่ลูกหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เจดำจะไปใส่หาผู้บ่าวหรือเปล่า
เหลือสามคน
เจดำหาแต่ผู้บ่าวเนาะ
ไอ้แค่นะก็ได้มาขี่รถนี่ห่างไปกับผู้ว่าไอ้แค่นะกำลังสิไปหอดผัดแน่น้ำมันเมื่อจังอย่างว่าพอดีแต่ก็เลิกแล้วขึ้นในเคนนะ
บ่ยกว่าวันใดพี่น้อง
ลา ลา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 กะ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 เวโร
เบิ่งเบิ่งออกออกอย่าเกาะมือตี
เอ้า
เกาะเจ็บกระดอผู้คมมาเลยรอผีจับอันนี้พี่เอียงออก
อยู่แรงมือแรกนี้น้องมดดีใจที่ได้ของนอนใหม่
เขาอันเฮ็ดห้องนอนแล้วหรือบ่
แรงแน่เลยแต่ว่าไม่ได้ไปเต็มนะ
อืม
เจ้าเคยไปบ่
มี เอฟ ซี เพิ่นว่าไปถ่ายอันห้องนอนน้องมอสน้องเยี่ยมให้ดูหน่อยเขาทำเสร็จแล้วว่าซั่นเฮาบ่ได้ไป
ทำเสร็จแล้วก็ดูช่องเขาไปค่ะ
เฮาบ่ได้ไปเหิงเติบแล้วเนาะตั้งแต่ไปเอาเห็ดบ่เอาเห็ดมาแกงตอนน่ะ
ว้าวมักดำหน่อยลงคลิปยัง
แล้วแล้วก็ดีใจนำหลานๆพี่น้องมีห้องนอนเป็นของตัวเองแล้วเด้เป็นผู้บ่าวผู้สาวเด้ก็ต้องมีห้องนอนเป็นของเจ้าของว่าสิไปอยู่เฮาก็ว่าสิไปอยู่แต่ยังบ่ทันได้ไปเนาะ สินอนนำอยู่บ่มื้อแลงนี่
โอ้
บ่ได้ลองอันไปอัน เอาอีเอี้ยงปล่อยไว้อยู่ป่าเนาะมันสิมาได้อยู่บ่
เออเฮ้ยเอามาไปปล่อยดิเฮ้ย
มันสิมาได้อยู่บ่เนาะ
ข้อยก็นับนูนอยู่
เอาไปเอาไปปล่อยมันสิหากินเป็นอยู่บ่ เนี่ยแต่มันหากินบ่เป็นน่ะ เป็นอยู่เนาะแต่มันไปทงมันยังกินเนาะมันยังหากินตั๊กแตนได้
สั่งตำมากินก่อน
บ่พี่น้อง
เยอะก็กัน
เอาบ่พี่น้องไปปล่อยอีเอี้ยง
สั่งข้าวมาเห็ดเพชรเด้อ
พี่น้องว่าแนวใดเนาะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนาะ
เดี๋ยวดิน
ลองคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเพชรเด้อ
เหมาะสมอยู่บ่สิไปปล่อยอัน อีเอี้ยงคืนสู่ธรรมชาติคือเก่าเนาะ หรือว่าเลี้ยงไว้ในนี้คือเก่าเนาะ
อยู่ไอ้มันก็สร้างแต่ปัญหาต่อแต่คน
อยู่นี่ก็มันต่อแต่คนโดยเฉพาะอัน หลานสาวกับกับเมีย หลานสาวกับน้องสาวหลา ต่ออะไรนี่เต็กบินเข้าไปใกล้หน่อยเดียวบ่ได้หาย
คุมื้อนี้พี่น้อง
น้ำตาไหลพรากๆเนี่ย
เสพแต่ข่าว กำลังดังอยู่ในประเทศไทยกัน
อาสิไปปล่อยซะบ่เนาะ
มันสิหากินหยังเนาะเฮ้ย
เนี่ย
มันสิหากินหยังพี่น้อง
ตั๊กแตนแมงไม้นั่นแหละ
มันสิหากินเป็นอยู่บ่กินแต่นำคน
จังหวะ
นกป่ายังว่ามันก็หาเลี้ยงปากมัน <coughs> อันนี้ข้อยว่าย้านมันหากินบ่เป็น
เนาะนะ เลี้ยงไว้นี่แหล้วซะกินข้าวเหนียวนำกัน
เห็นนม คือ
โอ้ย
มาเอามา
ปีหน้ามานี่กว่า ปิ่นแต่โกด
ลูกกระดัดนะเราเอาหนวก
ใช่ใช่ใช่
เม่นมาเด้อพี่น้องเด้อเม่นมาเด้อ ปล่อยบ่หรือเอาไว้คือเก่า
โอ้ยเอาไว้คือแก
เว้าก็บ่อยากเว้าปานใดมื้อนี้ ลองบินมึงดูบินไปได้อยู่เอี้ยง บ่เอี้ยง
บอกเธอไปแล้ว
ลาลาเลยพี่น้องขอบใจสุขูสุข
ล่าละล่าละล่าอะไรกันสิ
ที่เขามาเบิ่งเนาะ
เนาะ
จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเม่นเข้ามาเด้อพี่น้อง ว่าสิให้เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติบ่หรือว่า เลี้ยงกินข้าวเหนียวคือกันกับคนอยู่นี่เนาะไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี